พระสมเด็จวัดระฆังรุ่น 214 ปีชาตกาลหรือ 214 ปีเกิดนะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงนะครับ 214 ปีเกิดจัดสร้างอยู่ 2 เนื้อก็คือเนื้อโลหะแล้วก็เนื้อผงนะครับ เนื้อผงก็จะมี อีกหลายพิมพ์นะครับ องค์นี้เป็น พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ มาพร้อมกล่องนะครับ กล่องยังใสอยู่เลยนะครับ สวยงามนะครับ มาชมพระกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็พระองค์นี้นะครับมา พร้อมบัตรนะครับ ซึ่งเป็นบัตรแข็งนะ อยู่ในซองอย่างดี ก็ ที่บัตรก็เขียนว่าเป็น เกศทะลุซุ้มนะครับ แก้มขีดนะ บัตรนี้ออกมาตั้งแต่ปี 62 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพระกันนะครับ องค์พระก็จะ เหมือนที่ ได้อธิบายไว้หลายๆคลิปนะครับ ก็คือ พระพุทธนะครับ ประทับอยู่บนฐาน3ชั้นนะครับ นั่งอยู่ในซุ้มนะครับ โดยรวมของพระองค์นี้นะครับ เนื้อ จะออกขาวๆนะครับ แต่ก็จะมีเหลืองนะบ้างนะครับ แต่ว่าองค์พระนั้นมีความสมบูรณ์มากนะครับ ทางด้านข้างนะครับดูนะครับ ทางองค์พระนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ มีเม็ดมวลสารสีดำนะ เนี่ยปรากฏทั่วองค์พระนะครับ ดูเศียรนะครับ ดูเส้นซุ้มนะ ลำอวบใหญ่มากนะครับ สมบูรณ์นะครับ ดูองค์พระนะครับ พระหัตถ์นะ พระบาท มีเม็ดไข่ปลาที่อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านข้างนี้ก็จะสมบูรณ์มากนะครับเนี่ยเต็ม นะครับ ที่สำคัญกว่านั้นนะครับ เมื่อพลิกดูด้านหลังนะครับ องค์นี้นะครับ มีตรายางทั้งหมดอยู่ 5 ตรายางประทับอยู่นะครับ ซึ่ง ก็มีความคมชัดมากนะครับเนี่ย ดูตรายางนะครับ เต็มเลยนะครับเนี่ยนะครับ ก็เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ พระเกจิคณาจารย์นะชื่อดังแห่งยุคนะร่วมปลุกเสกนะครับ รวมทั้ง มวลสารต่างๆนะครับ ของวัดระฆังแล้วก็ของเกจิคณาจารย์นะครับ สวยงามนะครับ เก็บไว้ในอนาคตก็ราคามีแต่เพิ่มขึ้นนะครับ พระสมเด็จ 214 ปีเกิดนะครับ ที่ว่าจัดสร้างในปี 2545 เนี่ยนะครับ ก็มีการบันทึกประวัติการจัดสร้างไว้อย่างชัดเจนนะครับ เก็บไว้ในอนาคตหรือเก็บไว้ให้ลูกหลานเนี่ยนะครับ ไม่เป็นภาระของลูกหลานแน่นอนนะครับนำไปใช้ไปแขวนเองก็ไม่อายใครนะครับ แท้แน่นอนนะพระดูนะครับ พระดูง่ายมากนะครับ เป็นพระสวยนะหายากนะครับ โดยเฉพาะหลายตรายางที่ปั๊มอยู่ด้านหลังนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ